พญานาคแห่งเมืองเพชรบูรณ์สูบคนไปทั้งหมู่บ้านตำนานแห่งถ้ำใหญ่น้ำหนาวไอจะเล่าให้ฟัง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจัดเป็นหนึ่งในอุทยานที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันหลากหลาย และมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี และถ้ำที่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับตำนานของพญานาคก็คือถ้ำใหญ่น้ำหนาวหรือถ้ำน้ำริน โดยในอดีตก่อนที่จะมีบ้านห้วยลาด บริเวณนี้เคยมีหมู่บ้านเก่าแก่อยู่หมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และยังมีความเชื่อกันว่า บริเวณถ้ำใหญ่มีทางเดินที่สามารถเข้าสู่เมืองบาดาลได้ ในทุกๆปีพญานาคและบริวารจะแปลงกายเป็นมนุษย์ ซึ่งมีรูปร่างที่งดงามทั้งชายและหญิง แต่งกายสวยงาม โดยทุกตนจะถือขันทองคำใส่อาหารมาร่วมทำบุญเดือน 6 ร่วมกับชาวบ้านที่วัดบ้านธาตุซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของถ้ำใหญ่ไปประมาณ 500 เมตร แต่ทว่ามีอยู่ปีหนึ่ง หลังจากงานบุญเสร็จสิ้น ปรากฏว่าขันทองคำของพญานาคหายไปหนึ่งใบ พญานาคและบริวารต่างพากันออกค้นหาขันทองคำนี้ พวกเขาได้สอบถามกับพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นหรือเอาขันทองคำไป หลังจากนั้นไม่นานก็พบความจริงว่ามีสามเณรรูปหนึ่งเป็นผู้ขโมยขันทองคำ เมื่อพญานาคและบริวารทราบเรื่องที่สามเณรได้ขโมยไป ก็รู้สึกโกรธมาก และประกาศกับชาวบ้านว่าจะไม่มาร่วมทำบุญกับชาวบ้านตลอดไป พอพูดเสร็จก็พากันกลายร่างจากมนุษย์ไปเป็นพญานาค แล้วพากันเลื้อยหายเข้าไปในถ้ำใหญ่ เกิดเป็นเสียงดังกึกก้องไปทั่วทุกสารทิศพร้อมกับพื้นพระสุธาที่สั่นไหวทำให้พระสงฆ์และชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนี แต่แล้วแผ่นดินที่สั่นไหวก็ได้ดูดกลืนผู้คน พระสงฆ์สามเณรพร้อมกับชาวบ้านอีกกว่า 50 ครัวเรือน ส่วนเณรที่ขโมยขันทองคำกลับหนีไปได้ จะเป็นยังไงต่อกดไลค์กดหัวใจให้ไอนะคะ เณรที่ขโมยขันทองคำไปนั้น ได้พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ซึ่งก็ได้มุ่งหน้าไปทางปากถ้ำเพื่อที่จะหนีขึ้นถ้ำใหญ่ แต่ทว่าพอก้าวไปได้เพียง 7-8 ก้าวแผ่นดินก็ได้ทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นหลุมที่ลึกมาก ซึ่งต่อมาก็ได้เรียกหลุมหรืออุโมงค์นี้ว่าหลุมเณร ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้จะมีงานเลี้ยงเจ้าพ่อถ้ำใหญ่ที่จัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกๆ ปี เพื่อขอให้เจ้าพ่อได้คุ้มครองปกปักรักษาให้ปลอดภัย และอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งเจ้าพ่อถ้ำใหญ่ที่ชาวบ้านนับถือก็คือพญานาคแห่งถ้ำใหญ่น้ำหนาวนั่นเอง